นะครับ หลังจากที่เรานำต้นมะพร้าวนะครับ มาแล้วก็ใช้น้ำปลานะครับราดไปบริเวณ ท่อนไม้ท่อนมะพร้าวเรานะครับ เราก็ทิ้งไว้ สี่เดือนนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราได้ด้วงนะครับ แต่ไม่ใช่ด้วงสาคูครับ เป็นด้วงแรดนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มีดนะครับ มาทำการ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ ตัวเล็กอยู่ครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับ ครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ
พ่อทำไมด้วงมันนาน
นี่ครับ เราก็ได้มา เจ็ดตัวนะครับ กับอีกหนึ่งตัวเล็กๆนะครับ ก็เราไม่ต้องไปลงทุนนะครับ เราก็ใช้แค่ น้ำปลานะครับราดไปที่ อ่าต้น มะพร้าวนะครับ นี่ครับ เราก็ได้ด้วงมานะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ด้วงแรดมะพร้าวนะครับ นี่ครับ ก็คือ ด้วงมะพร้าวนะครับ หรือว่าด้วงอ่ะ พอเขา อ่าเข้าดักแด้นะครับ ก็จะเป็นอ่ะ แมลงกวางนะครับ ที่มีเขานะครับ จากนี้ไปผมก็จะเอาน้องนะครับ เอาไปใส่ถังไว้นะครับ เพื่อที่จะให้อ่าเขาเกิดมาเป็น แมลงกวางนะครับ นี่นะครับถังเราก็จะมีอ่ะ เนื้อของไม้มะพร้าวอยู่นะครับ นะครับ ให้น้องเขาลงไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็ ลงไปฝังตัวอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับเราก็จะ เก็บน้องเขานะครับมาเลี้ยงไว้ใน ในโหลนะครับหรือว่าในกล่องนะครับถ้าใครมีนะครับนี่ครับ ที่ผมเอา ต้นมะพร้าวนะครับที่เขาตัดทิ้งนะครับ แล้วผมก็นำมา ตั้งไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็เอาน้ำปลานะครับหยอดไปนะครับเพื่อที่จะล่อ อ่า ให้ อ่าแมงกวางนะครับมา ไข่นะครับตอนนี้ก็ เจ็ดตัวนะครับ เจ็ดหรือแปดนะครับสองสี่หกแปดตัวนะครับทั้งหมด จากนี้เราก็จะใส่โหลนะครับเพื่อที่จะ เพาะนะครับให้เขา เป็นตัวออกมาเป็น แมงกวางนะครับ นี่ครับก็ระวังน้องเขาจะกัดเอามั่งนะครับ อ่าแล้วก็รอให้เขาเข้านะครับเป็นดักแด้นะครับก็จะสังเกตว่า ถ้าเขาจะเป็นดักแด้ครับตัวเขาก็จะ ออกสีน้ำตาลนะครับตอนนี้ก็รอไปอีกสักพักก่อนนะครับ นี่นะครับโหลครับในโหลเราก็จะใส่ขี้เลื่อยนะครับ เราก็จะใส่รวมกันทั้งอ่ะแปดตัวเลยนะครับ นี่ครับ ไปอยู่ที่ใหม่กันนะ เดี๋ยวถ้าเขาเข้าดักแด้นะครับเราก็จะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่น้องเขาก็ตัวใหญ่มากนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะใส่ ขี้เลื่อยไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไม่เคยเพาะนะครับก็จะทดลองดูนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเข้าดักแด้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ